สวัสดีพี่น้องสวัสดียามเช้า แต่ว่าคือแดดพี่น้องพี่น้องมื้อนี้มีแดดได้
อืม สำบายดีพี่น้อง
นี่พอได้แทกข่าวครัวพี่น้อง จะทำกับข้าวผัดกะหล่ำใส่หมูท่านผู้ชม หรือกะหล่ำเครื่องหัว
กินหมูอีกแล้ว
แห่งก็เป็นหมูอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ หม้อหุงข้าว
ยังก็บ่อยากบ่ซั่น เฮ็ดหมูแล้วให้กิน
หมูกะโลหนึ่งร้อยกว่าบาทพี่น้องแพง แพงแพง
วันที่เท่าใด
เดี๋ยวสิไปตำแจ่วซอยกะหล่ำกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอกันตอนเห็ดตอนกินเด้อท่านผู้ชม วันที่เท่าใดก็สั่งมัน สบายดีพี่น้องสบายดีปีใหม่ล่วงหน้าเด้อ สิฮอดแล้วได้นี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ที่ยี่สิบเก้าเลย
วันที่อิหยังปีใหม่
ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆอันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปกับปีเก่าเด้อพี่น้อง
เก้าเก้าสามสิบสามเอ็ด
สำบายด
กระเด็นกระเด็นี
พี่น้อง
เฮ้ยจะมาสอบมึงใบมาโหดให้ก่อนนะเด้อ อยู่ในตู้เย็น ขามันยัง
สูตรเด็ดสูตรเด็ดของแม่ดีแท็กพี่น้อง
ผัดกะเพราพริกแห้ง
สุดยอด สูตร สูตรในครัวเรือนเด้อพี่น้องเนาะ
ใส่น้ำมันน้อยพอเลย คิดว่าผัดหมูก็เลยบ่ได้ใส่น้ำมันหลาย ต้องเจียวให้มันแบบแตกกลิ่นนะเด้พี่น้อง ต้องเอาหมูลง
กินต้มไก่ก็บ่อยากว่าซั่น อยากกินหมูว่าซั่น ผัดหมูใส่ผัก คันบ่จามน่ะบ่แซ่บเขาเจ้าว่า
ไปห่านอาหารล้างห่านนั่นเด้พี่น้อง เขาย่างผ่านเขายังจาม เขาเจ้าพัดนะ ตั้งไว้ให้มันเห็นก่อนแล้วก็ไปเบิ่งใบมะโหดให้หน่อยโพดเลย หมอกระทะคือ กระหล่ำเครื่องหัวหนึ่งน่ะหลายหลาย พัดมากินสามเวลาพุ่นเลยพี่น้องเช้าเที่ยงแลง <coughs> ที่จริงข้าวเหนียวก็หนึ่งได้พี่น้องเต็มหวดหนึ่ง แต่ว่า บ่คิดอยากพี่น้องคิดอยากยังก็เห็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเลิกกินไปอาพักของเรา หอมอยู่ของที่กินหมู
อยากขึ้นไปข้อไปบังโหนให้แม่ได้ปะ
อืมกิน แล้วก็บ่ได้มา นี่ก็เป็นแรกของการชวนนั่นน่ะ ก็ได้เอาได้หลายไป ง่ายเลยค่อยสิบ่ได้
จะได้ <laughs> พี่น้องสิวะ อันนั้นมันไม่ใช่ผัดหมูมันแกงผักแกงหมูชัดๆมันมีน้ำอยู่ในผักเนี่ยเด้พี่น้องเห็นได้ได้สักเฮากับบริษัทมันมีน้ำลาย โอ้ยเห็นบ่จามบาทเดียวนะ ขออภัยท่านผู้ชม
อ่านหนังสือเนี่ยตื่นมา ตื่นไปชั่วโมง ตื่นเล่นกับเพื่อน
วันนี้วันศุกร์เนาะมื้ออื่นวันเสาร์
แต่ที่เพราะว่าบ่มีซุป
วันอาทิตย์ดีแท็กก็มาแล้ว มาแล้วกะ <coughs> มีเสื้อผ้าพี่น้องมีเสื้อผ้านาง ว่านางกับบ่ได้อยากไปซ้ำดอกบักผิกอยู่แล้วเนาะ นางอยากลงกรุงเทพ มีเสื้อผ้า มีงานโทรมาเลยท่านผู้ชมล่าสุดเนาะ น้องสาวโทรมาแล้ว เอื้อยซาว่าแหละพี่น้องโทรมา เอาดีแท็กกับทำแหล่ไปแล้ว แล้วปีใหม่เนี่ยก็ไปพี่น้อง ดีแท็กจะได้ข้ามไทยไปทำงาน เป็นจริงเป็นจังแล้วแต่ว่าอาจจะบ่แน่ใจด้วยพี่น้องเขาให้มันราบรื่น ให้มันได้ไปอยู่หั่นซะเนาะ แล้วก็รับปากว่าสิไปแล้วไปคุยกันแหละกับสวากับอัน แม่สวาเนาะ ไปหาไปทำงานแหละพี่น้องอยู่ จะอยู่ไซเฮากับยังบ่ทันถามแต่ว่าบ่อน ใกล้ๆกับเอื้อยสวาเนาะ ทำงานเลี้ยงงัวพี่น้อง รีดนมงัว เฮาก็คิดว่านางสิเฮ็ดบ่ได้ซ้ำดอกพริกนางก็ยังเฮ็ดได้หั้นเด้ อันนี้ทำงานอัน เงินเดือนบ่แพงดอกพี่น้อง เจ็ดแปดพันกินอยู่กับเขา กินอยู่กับเจ้านาย แล้วก็วันว่างๆก็ไป รีดนมแล้ว เอาเห็ดยังเวียกกับงัวแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกสวนซอยเจ้านายว่าซั่น พังเบิ่งสิพากันอยู่ได้อยู่บ่ ทำเหล่ก็บ่ได้ออกมาไก่เฮาเลย พาแต่ดีแท็กไปพาแต่แต่มาตั้งแต่งานบ้านนั้นอ้ายหักซุเพิ่น เก็บผักซี่มาหยังหลายแท้นี่ ขอนหม้อกระทะน้อยเฮาพี่น้อง มีแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้แดดออก ก็สิเติมรสดีลงไปท่านผู้ชม หืมคองัวผู้ใด หืม น้ำตาลลงไป <coughs> ประมาณนี้ <coughs> จามบาทเดียวพี่น้องเอ้ย แล้วก็สอดผ้าเขียวเนาะ น้ำมันหอย แค่นี้พี่น้องอร่อย แซ่บสุดยอด รอแซ่บนะกันเด้อท่านผู้ชม พอดีแท้เกิดไปเอาใบบักหูดหายพี่น้อง อร่อยชัวร์ค่ะ อุ้ย ขออภัยพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า งัวไปเฮ้ยมาเขาเดินนะ โพดโพเนาะ
งัวลงงัวลง
ปล่อยดึกเขาดึก
เมื่อคืนนี่เจ้าบ่ได้ยินบ่
ทองลงมาหาเอื้อยกระทินแล้ว
หนาว
ไอ้ทองลงมาหาเอื้อยกระทินแต่เช้า
หนาว
เอื้อยกระทินก็เตรียมสิกินข้าวไปโรงเรียนแล้ว ย่อผ้าขาวลงมาแล้ว โอ้ยมันสิ มันสิอันไหนพ่อย่อมันหนักนะฮะ เรามากินอยู่เตียงกลางพี่
โอ้น้ำเบิดเบิดเหรอเออ เงี้ยนะเบิดเหรอ เบิดลงเฮียอะไรนะ เออลงเฮียแล้ว
สร้างขึ้นมาสวยแท้ว่ามันนี่
รักเลิกมาตัวแล้ว
<coughs> เริ่มมาสวยแล้ว มามากินข้าวน้ำเถามา กินข้าวเจ้ามา
อ่ะกินข้าวน้ำเถาบ่
ห้ามสิกินบ่ข้าวเจ้ามาหม่ำมา
บ่
มาไว้
ฮะ
เป็นยังขั้นแถวหัวน่ะ อีดำไปสาย
บอกเขาได้ไหม บอกเขา
เออ
ลดลงแล้ว
ไปเออไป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 
เฮ้ย พี่พี่เอามาป้อนข้าวเจ้ามันพี่ก่อน มันกินได้ข้าวเจ้านะ
มาที่มั่มบ่ ฮะ
ดีดละ พี่
มันแดดได้ปะ
เตียงนะมันแดด
เด้ก็ยก
บอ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 อยากยกเอามาพี่
เอาใช้ตัวลงใช้
ลอย ลอยเอ้ย เอาจองลงมาหน่อยลูก เอาจองลงมาให้แม่แน่ อันนี้นั่นนะ <laughs> ใส่เสื้อน่วมมาลิดีดแล้ว <coughs> เอามือบางเบิ่ง เออเอออยากขึ้น อืมอืมอืม อ้ำจะขึ้นกินข้าวน้ำเถาบ่ อืม เออ เอาตายลูกกู เอาตายลูกกูสิความพระขาวบริสิแตกแล้วเนาะ เออ อ่ะนางลงเท้ายังขึ้นไปเอาหมอขาวอยู่ จับน้องลูก มันสิคมพระขาว จับน้อง จับน้อง เอาบ่วงให้
สีแดงหรือสีเหลืองวะ
เหลือง
มันสุกแล้ว
ใครมึงดู
หยัง
โจมลงมา
สุกแล้ว
อืม มี มี เออเออเออน้องง่ายตึมนะฮะน้องง่ายลังนะฮะมาใคร
น้อง
มามา
มึงกินแล้วกินกับย่าน่ะ
มาสิตักให้
มาแล้วกูเห็ดกินบักลายนะครับบ่อิ่มกะ <coughs> หลังผู้อ้าสิหลังมาเบิดแล้วผู้กูจำดอกผิกเต็มรถหุ่นได
โอ้ยแตงกับแตง
อ่า
แม่นบ่
อ่า
ครับอันเขาไม่อ่อน
ลูกชายข้อยก็เตรียมมาวันอาทิตย์
ลงมาเอาเนาะ
นั่งลง
เออ เริ่มมาเบิดแล้ว
บ่คันอยากอยู่ก็อยู่ได้
แต่ว่างานน่ะยังหลายอยู่น้องแคทว่ายังหลายงานน่ะ
คันอยากอยู่อย่าเฮ็ดเพราะว่าเฒ่าเฮ็ดหัน
อันนั้นนะเฮ้ยเอาตักใส่ถั่วให้อีลอยให้อีลอยให้มันกิน
เอาเลย พอตื่นเลยตกใจเลยเดี๋ยวตกแล้ว
ตักใส่ถั่วให้อีลอยให้อีลอยให้มันกิน
นั่งลงคันอยากนะ
<laughs> จอมป่วนท่านผู้ชมจอมป่วน
นั่งอยู่นั่งอยู่ นั่งอยู่นั่งอยู่
เป่าเด้อลูกเด้อ
พอปลุงกินข้าวแล้ว
สวัสดีเด้อพี่น้องอ่ะนั่งลงมาละนั่งลง
ไม่ให้หนังในเตียงนี่
เฮ้ยนั่งเตียงก็สิเป็นหยังเกาะ
เดี๋ยวกด
ใช่มาสิป้อนน้องนี่
อืม
อย่าถอยไปได้ง่ายหึมได้
เออคือซื่อๆเลยเฮ้ย
เอา เอาลูกอ่ะอ่ะคือบอกกินมันยังเจ็บปากอ่ะมึงดูน่ะถอยไปถอยไป
ไปหาพ่อไป
อ่ะยับเข่ายับเข่ามันสิตกแน่ห่วงตก
ทุกอย่างนั้นยังอยู่
ย่างกับมันจะเอาใหม่มาดิ
มาพี่น้องกินน้ำกัน
ไป
ไปหาใครบ่
ไปนะสิไปน้ำมันสบอ
มันไปแล้วห้องห้อง
เอานั่งลงนั่งลงมันบ่ได้อยู่เด้อใครเอ้ยว่ามันสิพัง
มันหลักห่วงไปนะ
เอาเอาไปยังบ่วงไปเท้านะ
กินดูยกรถยกนั่นนี่มาพี่น้อง
เออน่ะห้องไปห้องอย่าให้เข้าลบมานะ
ไว้เอาไว้ไปไปไป
ไปทำแม่อืม
เอาลูก
มาเด้อมาเด้อ
อืมนี่
เอาไว้ไม่บ่วงเข่านะให้ร้อยไม่บ่วงไอ้ร้อยนะ
อืมคอพายแหน
ให้ร้อยเร็ว
แหนบวง
บ่วงมือหลานให้ร้อย
กินลูกกิน
ไปไว้ให้ร้อยไหม
อืม
เออเอ๊ะให้ร้อยไปให้ร้อยไปบื้นไว้ให้ร้อยเร็ว
เอาลูกเอาทานเอา
ให้ร้อยไปให้ร้อยบ่วงนะ
ให้กับกินสองคำอืม
ให้ร้อย
อืมอืมเอามา
ขอบใจเด้อ
มันกินอยู่ได้ใคร เออมาทำอยากข้าวเจ้าอืม โอ้ย ทั้งอยากทั้งอยากไป
ใช่ใช่ ฮะ มามามาไม่บอกขึ้นมา
ฮอน
บายบายบายรอกัน อ่า
โอ้ย
จุ๊บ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 พ่อจุ๊บจุ๊บ
อืมอืม
จุ๊บจุ๊บพดอมมือเฮ้อ อ่ะ มือ
มันฮอน
แซ่บบ่คันกินกับผัด ปีสิมานี่เฮ็ดข้าวเจ้าเนี่ยมื้อข้าวเหนียว
อีเวนต์มึงมันอยู่ปอได้เหรอ อีผู้น้อยนะ
กับปห้า
<coughs> อีผู้ตี้อ่ะได้ เออ
เขาก็ได้ไปบ่เซ็งเนาะ
ข่าวติดหมอ
อืม
เขาคือเรียนบ่เก่ง
อ้าว
บ่
สิได้ไปยังของเขาบ่ได้ไปเซ็งอยู่บ้านนาบ่
อืม เขาบริสุทธิ์เขาเลือกจริง <coughs> บ้านเขามาเล่นมันอยู่เพียง สามคน
บ่
อืม
เนาะถามเขาบ่ลูกบ่
ผู้หนึ่งนะลูกนายหล่อ ผู้หนึ่งนะลูกนายบัว ผู้หนึ่งนะลูกอันผู้แม่นล้านละสามี แต่บ่ฮู้ว่าลูกไผลูกจันทราบ่ เบิ่งหน้าเขาก็ฮู้
อืมอืม อืม
ลาเด้อจ้าท่านผู้ชม
พักก็คือบ่มีหรอก
เบิ่ง มักคักบ่
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องจ้า สำบายดี อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคน
สบายดี